สวัสดีค่ะ คลิปนี้ดาวก็พามาแนะนำวิธีการให้กากอาหารกับต้นทุเรียนนะคะ แล้วก็จะทำให้พื้นดินเนี่ยนะคะของเราเกิดไส้เดือนเยอะนะคะ กากอาหารนะคะ กากอาหารคือ คือ กากอาหารที่ใช้บำรุงนะคะ ในการที่เราปลูกต้นไม้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ชนิดไหนนะคะ ใส่ได้ทุกชนิดเลยนะคะสำหรับต้นไม้ อันนี้เป็นต้นทุเรียนนะคะ ต้นทุเรียนอายุหกเดือนนะคะ วันนี้ดาวก็จะมาแนะนำนะคะ วิธีการ บำรุงดินนะคะ แล้วก็เพื่อที่จะให้สร้างไส้เดือนนะคะ สร้างไส้เดือนในดินเยอะๆนะคะ การที่ พื้นดินนะคะ สร้างไส้เดือนได้เยอะนะคะ เมื่อสร้างไส้เดือนได้เยอะนะคะ ก็จะทำให้พื้นที่บริเวณตรงนั้นนะคะ ไม่มีเชื้อรานะคะ ไส้เดือนคือตัวที่มา รักษาเชื้อราในดินนะคะ ก็จะมากัดกินเชื้อรานะคะ ไส้เดือนกัดกินเชื้อราที่อยู่ใต้ดินนะคะ แล้วก็รากของต้นไม้ที่อยู่ใต้ดินชั้นล่างนะคะ ให้หมดไปนะคะ ตรงไหนที่มีไส้เดือนเยอะนะคะ ตรงนั้นบริเวณนั้นจะไม่มีเชื้อราเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นนะคะ การที่เราจะบำรุงไส้เดือนก็คือใช้กากอาหารนะคะ กากอาหารในการที่เอามา บำรุงต้นไม้แล้วก็สร้างไส้เดือน ทางด้านดินชั้นล่างขึ้นนะคะ เพื่อที่จะเป็นตัวที่จะรักษาเชื้อราชั้นใต้ดินนะคะ อันนี้ก็เป็นมูลปุ๋ยหมักนะคะ ปุ๋ยหมักที่เราได้ใส่เอาไว้แล้วก็ยังยัง ยังอ่าละลายไม่หมดนะคะ ดินยังดูดปุ๋ยหมักตัวนี้เข้าไปไม่หมดนะคะ แล้วเราก็จะมาบำรุงด้วยการให้กากอาหารต่อนะคะ เพื่อที่จะบำรุงราก บำรุงดินนะคะ แล้วก็บำรุง ไส้เดือนนะคะ ให้ไส้เดือนเนี่ยช่วยรักษาเชื้อราในดินชั้นล่างนะคะ ดินชั้นล่างสำคัญที่สุดนะคะ ถ้าดินชั้นล่างเนี่ยไม่อัดแน่นนะคะ ก็จะไม่ทำให้เกิด ปัญหาทางใบนะคะ ปัญหาที่ดินชั้นล่างอัดแน่นนะคะ ก็คือ ใบนะคะจะไหม้แล้วก็จะเหี่ยวนะคะ ปลายใบแห้ง ปลายใบไหม้เหี่ยว ก็คือรากเนี่ยไม่สามารถที่จะดึงอาหาร ดึงอากาศเข้าไป เลี้ยงยอดและใบให้เพียงพอได้นะคะ ก็เลยเกิดปัญหาขึ้นมาทางใบ ต้นทุเรียนที่สมบูรณ์นะคะ ต้องเริ่มแตกกิ่งเยอะนะคะ แตกกิ่งเยอะแบบนี้นะคะ คือดาวอยากจะแนะนำการหาซื้อต้นทุเรียนนะคะ ที่ปลูกนะคะ ต้องเลือกต้นทุเรียนที่เสียบยอดต่ำนะคะ เสียบยอดต่ำแล้วก็ ต้นทุเรียนที่ เสียบยอดต่ำนะคะ จะทำให้การสร้างกิ่งได้ดีกว่านะคะ อย่างต้นนี้ของดาวนะคะ อันนี้คือทุเรียนที่เสียบยอดต่ำต้นพันธุ์ที่ต้นกล้าต้นพันธุ์ที่เราเสียบยอดต่ำจะทำให้สร้างกิ่งได้ต่ำนะคะ กิ่งก็จะอยู่ต่ำประมาณนี้จะไม่ขึ้นโล่สูงนะคะ ต้นพันธุ์ที่เสียบยอดต่ำเนี่ยจะช่วยในการตั้งพุ่มได้ดีกว่า จะเจริญเติบโตได้ดีกว่า ตั้งพุ่มได้ดีกว่าก็จะทำให้มีกิ่งเยอะกว่าก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้คือลำต้นอยู่ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวดาวให้ดูเนาะ กิ่งก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ คือกิ่งจะอยู่ต่ำมากเลยนะคะ ถ้าเราเสียบยอดต่ำ เลือกต้นกล้าที่เสียบยอดต่ำมาปลูกนะคะ อันนี้คือเคล็ดลับการซื้อต้นพันธุ์มาปลูกอีกหนึ่งอย่างนะคะ ก็คือเลือกต้นพันธุ์ที่เสียบยอดต่ำ การสร้างกิ่งจะแตกได้ดีกว่า จะเดินเติบโตได้ดีกว่า เพราะว่า กิ่งที่ต่ำนะคะ กิ่งที่ยอดการเสียบ การเสียบยอดที่ต่ำนะคะ จะทำให้การสร้างยอดของต้นทุเรียนเนี่ยสมบูรณ์กว่า กิ่งสมบูรณ์ก็จะกิ่งก็จะอยู่แบบต่ำเตี้ยๆแบบนี้นะคะ ถ้าเราเลือกต้นทุเรียนที่สร้างยอดได้ เลือกต้นทุเรียนที่เสียบยอดสูง ก็จะทำให้การแตกกิ่งอยู่ด้านบนสูง แล้วการสร้างกิ่งจะน้อยลง จะขึ้นโล่สู่ด้านบนมากกว่าการแตกตั้งพุ่มมาสร้างลำต้นด้านล่างนะคะ วันนี้ดาก็แนะนำวิธีการ สร้างสร้าง สร้างไส้เดือนในดินเพื่อที่จะทำให้ไส้เดือนเนี่ยมา รักษาเชื้อรานะคะ ที่โคนต้นของเรานะคะ ก็ไม่ยากนะคะ เราแค่ทำปุ๋ยหมักแบบเนี้ย เราแค่ทำกากอาหารแบบนี้นะคะ ด้วยกากอาหาร เดี๋ยวคลิปพรุ่งนี้นะคะ คลิปพรุ่งนี้ดาวจะลงวิธีทำกากอาหารให้ชมกันนะคะ ว่าทำอย่างไรนะคะ ก็เป็นวันหยุดนะคะ วันนี้ดาวก็จะให้คนงานเขาทำนะคะ แล้วก็ดาวจะมาลงให้ดูในวันพรุ่งนี้นะคะ ก็วันหยุดยาวตอนนี้ก็สี่วันนะคะ ที่จะได้หยุดดาวก็จะ ได้มาถ่ายวิดีโอวิธีทำกากอาหารให้ดูกันนะคะ เพื่อนๆท่านผู้ชมที่อยากจะทำกากอาหารมาเก็บไว้ใส่ต้นไม้ ต้นทุเรียนนะคะ ต้นทุเรียน ต้นผลไม้ต่างๆ ก็สามารถที่จะเก็บเอาไว้ใส่ได้นะคะ ค่ะ ก็อันนี้ก็เป็นกากอาหารที่ สวนของเราได้ทำเอาไว้นะคะ เราก็จะมาใส่กันเลย เพื่อที่จะสร้างไส้เดือนในดินนะคะ เพื่อที่จะให้สร้างไส้เดือนเนี่ยรักษาเชื้อรา แล้วก็ กากอาหารเนี่ยช่วยบำรุงดินนะคะ ก็ใส่แบบนี้นะคะ ตักแล้วก็ใส่เลยนะคะ ไม่ยุ่งยากอะไรนะคะ สำหรับการใส่ปุ๋ยหมักแล้วก็กากอาหาร เราสามารถใส่ร่วมกันได้นะคะ ใส่พร้อมกันได้เลย ทั้งปุ๋ยหมักแล้วก็กากอาหารนะคะ ก็จะใส่แบบนี้เพื่อสร้างไส้เดือนในดินนะคะ ตรงไหนที่มีไส้เดือนเยอะ ตรงนั้นจะไม่มีปัญหาเรื่องเชื้อราทางดินเลยนะคะ ดินก็จะไม่อัดแน่นนะคะ เพราะว่าตรงไหนที่ดินอัดแน่นจะไม่เกิดไส้เดือนขึ้นได้นะคะ ตรงไหนที่ดินไม่อัดแน่นก็จะไม่เกิดไส้เดือนแล้วก็ จะไม่เกิดปัญหาในทางที่ดินของเราเนี่ย ไม่สามารถที่จะระบายอากาศระบายน้ำระบายอาหารนะคะ รากก็สามารถที่จะดึงอาหารตรงนี้นะคะเข้าไปเลี้ยงใบเลี้ยงกิ่งเลี้ยงลำต้นเลี้ยงยอดได้ก็จะไม่ทำให้เกิดใบไหม้ใบแห้งนะคะใบเหี่ยวยอดเหี่ยว ก็จะใส่แบบนี้นะคะ ใส่เยอะไม่เป็นไรนะคะสำหรับกากอาหารถ้าเราทำเองเราไม่ต้องซื้อเราก็ใช้ได้เยอะนะคะใส่ไว้เยอะๆเลยเพื่อที่จะสร้างไส้เดือนนะคะสร้างไส้เดือน ให้ไส้เดือนเนี่ยมารักษาเชื้อราอีกโตหนึ่งนะคะ เราจะใส่แบบนี้นะคะ ใส่ไว้เยอะแบบนี้นะคะ ก็จะใส่ประมาณนี้นะคะก็คือใส่ให้ให้เต็มที่ที่พื้นที่พื้นดินชั้นล่างนะคะบริเวณรอบต้นเลยนะคะ บริเวณรอบต้นนะคะเดี๋ยวเราให้ดูเนาะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้คือใส่เสร็จแล้วนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ ก็จะทำให้ดินเนี่ยสมบูรณ์แล้วก็ช่วยสร้างไส้เดือนขึ้นมา แล้วทำให้ดินตรงพื้นที่ตรงนั้นน่ะร่วนซุยนะคะเป็นดินที่สมบูรณ์นะคะต้นทุเรียนก็สามารถที่จะดึงธาตุอาหารนะคะ ดึงอากาศดึงอาหารดึงน้ำเข้าไปเลี้ยงใบเลี้ยงยอดได้ อย่างเพียงพอแล้วก็จะไม่ทำให้เกิดปัญหาใบไหม้ใบแห้งยอดเหี่ยวนะคะเมื่อต้นทุเรียนของเราเนี่ยสมบูรณ์นะคะ รากสมบูรณ์นะคะสิ่งที่สำคัญก็คือรากสมบูรณ์ปัญหาทางใบจะไม่เกิดขึ้นนะคะ อันนี้คือการให้กากอาหาร เราไปดูต้นอื่นนะคะ สำหรับของดาวจะให้อยู่สม่ำเสมอนะคะต้นนี้ก็เหมือนกันนะคะ ให้กากอาหาร ของดาวเนี่ยต้นทุเรียนส่วนมากจะเป็นทรงพุ่มต่ำแบบนี้นะคะจะมีกิ่งอยู่ที่ดินชั้นล่างเลยนะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ ถ้ามีกิ่งทรงพุ่มตั้งพุ่มตั้งแต่แรกปลูกนะคะต้นทุเรียนก็จะโตได้ไวนะคะแล้วก็ทรงพุ่มจะสวยมีกิ่งเยอะ ปลายทรงพุ่มจะมนแหลมนะคะ จะไม่ขึ้นโล่นะคะ อันนี้คือเราให้กากอาหารแล้วก็ทำให้ต้นทุเรียนเนี่ยจะสร้างยอดได้เยอะนะคะอันนี้ก็เริ่มที่จะตุกยอดขึ้นมาเต็มต้นอีกแล้วนะคะเดี๋ยวสักประมาณ สี่ห้า วันนะคะ ก็จะขึ้นยอดมาแดงๆเต็มไปหมดอีกนะคะ คือการสร้างยอดเนี่ยจะมีสม่ำเสมอไม่หยุดนะคะ ก็ดาวจะให้เป็นปุ๋ยทางดินฟรีเซอร์ แล้วก็ปุ๋ยทางใบฮิวปุ๋ยทางใบฟรีเซอร์นะคะ ปุ๋ยทางดินฮิวมิกอยู่สม่ำเสมอทุกๆเจ็ดวันนะคะ ก็จะทำให้การสร้างยอดสร้างกิ่งได้ดีนะคะ แต่กิ่งอยู่สม่ำเสมอแบบนี้นะคะ ทุกต้นนะคะ ดาวก็จะให้เป็นปุ๋ยหมักนะคะ ปุ๋ยหมักแล้วก็ปุ๋ยทางใบนะคะ ต้นนี้ก็เหมือนกันนะคะกำลังเริ่มแตกยอดเต็มเหมือนกันนะคะ อันนี้คือยอดที่กำลังเริ่มจะแตกนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ การให้กากอาหารให้ร่วมได้ทั้ง กากอาหารปุ๋ยหมักแล้วก็ปุ๋ยน้ำฮิวมิกนะคะ ให้พร้อมกันได้เลย เพื่อที่จะบำรุงดิน แล้วก็ช่วยช่วยสร้างไส้เดือนในดินนะคะ รักษาเชื้อรานะคะ แล้วก็จะมาบำรุงทางใบสร้างยอดแบบนี้นะคะ เนี่ยก็เริ่มแตกขึ้นมาเต็มอีกแล้วนะคะ ค่ะ ก็ลองปรับใช้วิธีแบบนี้ในการปลูกต้นทุเรียนกันดูนะคะ ทุเรียนก็จะไม่มีปัญหาใบไหม้ใบร่วง ใบแห้งใบเหี่ยวเลยนะคะ ถ้าถ้ารักษาแบบนี้ดูแลแบบนี้ก็คือให้ปุ๋ยหมัก ให้กากอาหาร ให้เป็นปุ๋ยน้ำบำรุงดินจะไม่ให้ปุ๋ยเคมีนะคะ หลีกเลี่ยงการให้ปุ๋ยเคมีนะคะ ปัญหาต้นใบแห้งยอดเหี่ยวก็จะหมดสิ้นไปนะคะ ต้นทุเรียนของเราก็จะตั้งพุ่มได้ตั้งแต่แรกปลูกเล็กๆนะคะ แล้วก็จะโตไวนะคะ ค่ะคลิปนี้ดาวก็มาแนะนำวิธีการให้กากอาหารกับต้นทุเรียนเพื่อสร้างไส้ดินนะคะ เพื่อสร้างไส้เดือนนะขอโทษทีเพื่อสร้างไส้เดือนในดิน ให้ต้นทุเรียนของเราเนี่ย เติบโตไวแล้วก็ไม่เกิดเชื้อราทางดินชั้นล่างนะคะ ค่ะคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะคะ ท่านไหนสงสัยก็สอบถามคอมเมนต์สอบถามได้นะคะ ดาวจะมาตอบ อาให้ทุกคอมเมนต์นะคะ แล้วก็กากอาหารนะคะ พรุ่งนี้จะลงคลิปให้ดูนะคะ วิธีการทำกากอาหารนะคะ ค่ะก็ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์นะคะสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดชมคลิปวิดีโอใหม่ๆของเราต่อไปค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ